เป็นคนชอบคุยกับคนไข้ คือใช้เวลากับคนไข้ค่อนข้างนาน
ค่ะ <laughs>
อ่ะสำรวจความคิดเห็นก่อน
อืม
ว่าโอเคแบบอยากได้แบบไหน แบบไหนที่ทำให้เราพอใจ อะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจ ยิ่งเรารู้จักคนไข้ได้ลึกหรือรู้ข้อมูลของคนไข้ได้เยอะอะเราจะสามารถออกแบบเขาออกมาได้แบบดีที่สุด best version ของเขาอะคนไข้ก็จะเปิดใจกับเรา แล้วเวลาที่เราทำให้เขาสวยขึ้นหรือเรารักษาเขาได้ถูกจุดแล้วเขาหายอะมันเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่แบบ
อืม
proud อะแบบเฮ้ยเราภูมิใจเหมือนกันนะแล้วแบบเวลาเราเห็นสายตาคนไข้อะที่แบบเฮ้ยขอบคุณดีใจเฮ้ยฉันสวยฉันมั่นใจมันเป็นความรู้สึกที่แบบดีอะ
อืม
หมอปาล์มลูกไม่แก่แม่ไม่ตาย
แม่ฟ่อนโตไปด้วยกัน Family Journey คลิปนี้นะคะแม่ฟ่อนจะมาชวนทุกๆท่านนะคะมาทำความรู้จักกับคุณหมอปาล์มของเราให้มากขึ้นกับคำถามที่แม่ฟ่อนเตรียมมาค่ะคำถามแรกนะคะหมอปาล์มอยากรู้ว่าทำไมหมอปาล์มถึงเลือกที่จะเรียนหมอคะ
อย่างแรกเลยคืออยู่ในครอบครัวที่เป็นหมอ คุณพ่อค่ะเป็นหมอเนาะ
อืม อ่าฮะ
เราก็ใช้เวลาอยู่กับคุณพ่อค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ทุกๆวันหยุดหรือเกือบจะทุกๆวันเลยเราก็ไปคลินิกคือใช้เวลาอยู่ในนั้นแหละเล่นในนั้นเห็นคนไข้ในนั้นดูซึมซับจากคุณพ่อตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะตั้งแต่จำความได้ก็ไปแล้วอะคิดว่าน่าจะแบบ3
อืม ค่ะ
ขวบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบมันเป็น inspiration ของเราอะลึกๆโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำแต่ถามว่าคำถามแรกที่มีคนถามเราเลยว่าเฮ้ยอยากเป็นอะไร
อืม
มันก็คือตอบอัตโนมัติเลยว่าอยากเป็นหมอ มันคือเหมือนกลายเป็น
อืม
passion ไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
ก็คือเหมือนจากคนใกล้ตัวฮีโร่ในดวงใจของเรานั่นเอง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
งั้นมาที่คำถามที่สองตอนที่เรียนหมอเนี่ยอยากเป็นหมอสาขาไหนคะคุณหมอปาล์ม
ตอนแรกเลยอ่ะอยากจะเป็นหมอผ่าคลอดคุณหมอสูเนาะเพราะว่าคือพอเราได้ทำคลอดเด็กสักคนหนึ่งเนี่ยมันภูมิใจอ่ะมันแบบเฮ้ยเราทำให้หนึ่งชีวิตเกิดมาอย่าง
อือหือ
safe บนโลกใบนี้มันแบบมันเป็นความรู้สึกแบบใจฟูมากอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออชอบมากแล้วการที่เราอ่ะมีชื่ออยู่ในใบเกิดของเด็กคนนั้นๆอ่ะเฮ้ยมันมีเด็กเกิดจากมือเราจริงๆอ่ะคือเราทำสิ่งนี้ขึ้นมาอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
มันก็เลยเป็นอะไรที่เป็นอีกหนึ่ง passion อะที่พอเราเป็นหมอแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราภูมิใจในตัวเอง
มีเด็กๆเกิดมาด้วยมือคุณหมอปาล์มของเราประมาณกี่คนคะ
คิดว่าถ้าอยู่ในชื่อเลยอะค่ะคือเป็นมือหนึ่งในการที่จะผ่าเกิน30แน่นอนแต่ว่าถ้าแบบเป็นมือสองคือแบบช่วยเข้าช่วยกับพี่หมอที่เขาแบบเป็นคนมือหนึ่งอะเนาะ
อือหือ โอ้โห อือหือ ค่ะ
อีกเยอะอะเกิน 30อะ
อืม อืมแล้วทำไมถึงปรับเปลี่ยนแนวทางไม่ไปละหมอสูติมาเป็นหมอความงามแทนคะ
อืม อืม ค่ะ เพราะว่าพอตอนที่เราได้มีโอกาสไปใช้ทุนแล้วก็ไปฝึกวิชาเนี่ยเราได้เข้าไปอยู่ในแขนงของ แพทย์ผิวหนังอ่ะแพทย์ความงามอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยมันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราชอบเนาะหนึ่งความเครียดมันค่อนข้างน้อยกว่าแล้วข้อสองมันได้คุยกับคนไข้ค่อนข้างเยอะอะคนไข้ก็จะเปิดใจกับเราแล้วเวลาที่เราทำให้เขาสวยขึ้นหรือเรารักษาเขาได้ถูกจุดแล้วเขาหายอะมันเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่แบบ
อืม ค่ะ อืม
proud อะแบบเอ้ยเราภูมิใจเหมือนกันนะมันก็ทำให้เราใจฟูเหมือนกันมันก็เลยแบบเออก็ดีเหมือนกันนะแขนงเนี้ยน่าสนใจก็เลยแบบอ่ะเราลองมาเรียนดู
ใช่ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยค่ะที่ แค่สิวเม็ดเดียวบนหน้ามันสร้างความไม่มั่นใจให้กับเราได้มาก
อืมใช่ใช่ใช่
แล้วในทุกๆครั้งที่ไปหาหมอความงามหรือหมอผิวหนังแล้วเขารักษา ส่วนต่างๆของใบหน้าเราได้เนี่ยความมั่นใจมันกลับคืนมา
อืมใช่แล้วแบบเวลาเราเห็นสายตาคนไข้อะที่แบบเฮ้ยขอบคุณดีใจเฮ้ยฉันสวยฉันมั่นใจมันเป็นความรู้สึกที่แบบดีอะมันอธิบายไม่ได้มันเลยทำให้แบบเรามีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันอาจจะเหมาะกับเรานะคือหนึ่งเป็นคนชอบคุยกับคนไข้
อืม ค่ะ
คือใช้เวลากับคนไข้ค่อนข้างนานเออคือเราจะใช้เวลา
<laughs>
get to know นะคะคือเหมือนกับแบบอ่ะสำรวจความคิดเห็นก่อน
อืม
ว่าโอเคแบบอยากได้แบบไหนแบบไหนที่ทำให้เราพอใจอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจ
อืม
แบบไหนหรอที่เราต้องการยิ่งเรารู้จักคนไข้ได้ลึกหรือรู้ข้อมูลของคนไข้ได้เยอะอะเราจะสามารถออกแบบเขาออกมาได้แบบดีที่สุด best version ของเขาอะอืม
อืมแล้วตรงตามใจเขาอืม
ใช่ใช่ตรงตาม brief คือถ้าเราคุยน้อยอะมันอาจจะตรงใจเราแต่ไม่ตรงใจเขาเออมันก็ไม่ตอบโจทย์ไงคือเราทำสวยในสายตาเราแต่คนไข้ไม่
ใช่ อืม อืม
feel มันก็ไม่ตอบโจทย์เนาะอืม
ใช่ แล้วจุดเปลี่ยนไหนคะที่ทำให้เปลี่ยนต่ออีกจากความงามมาเป็น antiaging เพิ่มเติม
คือตอนนั้นเราก็ได้ไปเรียนเฉพาะทางด้านผิวหนัง คือเป็นแขนงความงามโดยเฉพาะเลย เพื่อที่จะมาดูเกี่ยวกับหน้าตารูปร่างเพื่อแบบเกี่ยวกับความงามโดยเฉพาะ พอเราได้คุยกับคนไข้ไปเรื่อยๆพอเราสนิทกับคนไข้เนื่องจากเราใช้เวลากับเขาเยอะ เขาก็จะเริ่มเล่าเริ่มปรึกษาเรื่องปัญหาสุขภาพอ่ะ
ค่ะ อืม
เริ่มมีความไม่สบายใจที่มากขึ้นกว่าแค่เรื่องหน้าตาเรื่องผิวพรรณเรื่องรูปร่าง
อืม
อ่ะพอเราได้รู้เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนสมัยเนี้ย เป็นโรคเยอะจังเลยหรือว่ามีความ
อืมอืม
concern เยอะมาก แล้วคนในครอบครัวเขาอีกอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้เราอะหันมาสนใจในเวชศาสตร์ป้องกันมากขึ้น
อืม
คือทำยังไงอะให้แบบป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคได้ ทำไมต้องเป็นโรคก่อนล่ะเออ
อืม
คือแบบอยากรู้ว่าแบบเอ้ยมันทำได้ไหมมันทำได้จริงไหม จริงๆตอนนั้นอะยังไม่มีความรู้เยอะเอาจริงๆแต่มันเป็นความอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยมันทำได้จริงหรือเปล่า
อืม
แล้วมันเชื่อได้ไหม เพราะตอนนั้นอะที่ไปเรียนอะคืองานคือเราไม่ค่อยได้อ่านงานวิจัยเกี่ยวกับ antiaging เราก็เลยอาจจะไม่รู้ว่ามันมีเยอะนะ
ค่ะ
เราก็เลยแบบเออไปลองดูซิลองเปิดใจดู ตอนแรกก็เป็นคนที่แบบไม่เชื่อเหมือนกัน เอาจริงๆว่าแบบอะไรป้องกันได้หรอ คือแบบทุกอย่างถ้าเป็นโรคก็รักษาสิ รักษาแบบนี้รักษาวิธีนี้สิอะไรแบบเนี้ยคือเรารู้ตามตำราถูกต้องเราก็เลยลองเปิดใจแล้วก็ไปเรียนดู
อืม เพราะเรียนมาแบบนั้นอืม
ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแบบเกินคาด ความหมายคือมันไม่ใช่ศาสตร์มืด
อื
บางคนจะงงว่าแบบ antiaging มันคือศาสตร์มืดหรือเปล่า
บางคนตีกันเยอะเลยนะบอกทำไมไม่เชื่อฟังหมอล่ะหมอให้กินยานี้ทำไมไม่กินทำไมไปกินวิตามินตัวนี้นี้นี้แทน
อืม อืม ถูกต้อง จริงๆอ่ะมันเป็นอะไรที่มันมีวิจัยรองรับอยู่แล้วอะค่ะแต่มันแค่อาจจะไม่ได้ขึ้นหัวข้อว่า antiaging
อื
แต่ศาสตร์เนี้ยเขาก็ใช้จากอะไรที่มีวิทยาศาสตร์รองรับมันไม่ใช่อะไรที่แบบคิดขึ้นมาแล้วก็ทำมันไม่ใช่หมอผีพูดอย่างนี้ละกันมันเป็นอะไรที่ใช้ได้จริงแล้วก็มีวิจัยรองรับแล้วมันใช้หลักการคือทางสายกลางเนี่ยแหละค่ะคือไม่ได้ใช้ยาเป็นส่วนประกอบมารักษาโรคแต่ทำยังไงล่ะที่เราจะ
ม อืม
reverse กลับไปให้แบบอ่ะใกล้ๆจะเป็นโรคละปริมๆละทำไงให้
อืม
reverse กลับไปได้
เป็นค่าปกติ
ก่อนที่จะเป็นใช่ทำยังไงล่ะหรือตรวจยังไงล่ะให้พบก่อนที่เราจะเป็นหรือยีนเราผิดปกติตรวจยังไงล่ะเพื่อที่จะรู้ว่าเราจะเป็นหรือจะไม่เป็นเราจะป้องกันมันยังไงอะไรแบบนี้คือมันเป็นอะไรที่เราสามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตเราได้เลยตอนแรกที่เรียนอะจริงๆอะคิดว่าอยากจะเอามารักษาตัวเอง
อืม ค่ะ
รักษาครอบครัวรักษาคุณพ่อคุณแม่แค่นี้เลยค่ะไม่ได้คิดเลยว่าแบบเราจะเอามาใช้เพื่อกับรักษาคนไข้เราจริงๆ
อืมแล้วปัจจุบันมีคนไข้ในฝั่ง antiaging เยอะไหมคะ
จริงๆมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะตั้งแต่เหมือนเราเปิดตัวว่าโอเคเรามี wellness แล้ว
อือฮึ
คือต้องบอกก่อนว่าทางด้านของ preventive medicine หรือว่าเวชศาสตร์ป้องกันเนี่ยมันเป็นแบบอะไรที่ปากต่อปากมากๆเลยอะ
อืมอืมอืม
คือไม่ได้โฆษณาแต่ว่าคือพอเราสามารถที่จะช่วยป้องกันช่วยรักษาช่วยทำให้ค่าเลือดเขาดีขึ้นได้อะเขาก็ไปบอกต่อเพราะว่าอะไรเขาสามารถรู้สึกได้ถึงความรู้สึกเลยว่าเอ้ยร่างกายฉันแข็งแรงขึ้น
อืม
สุขภาพฉันดีขึ้นจากที่เคยตื่นไม่ได้ก็ตื่นได้จากที่เคยนอนไม่หลับก็นอนหลับจากที่รูปร่างดูไม่ดีเขาก็ดูดีขึ้น
อืม อืม
อะไรแบบนี้มันสามารถรู้สึกได้จากการที่เรา consult ในเรื่องการปรับไลฟ์สไตล์เรื่องการกินเรื่องการออกกำลังกายหรือการมีวิตามินหรืออาหารเสริมหรือแม้แต่การเพิ่มวิตามินหรือเพิ่มอะไรที่มันทำให้ผลเลือดของเขาในการที่จะเป็นโรคนั้นๆน่ะดีขึ้น
ค่ะ งั้นคุณหมอมีเคสคนไข้คนไหนที่คุณหมอประทับใจและทำให้คุณหมอเชื่อมั่นในศาสตร์ antiaging ไหมคะ
จริงๆที่แบบเหมือนภูมิใจอะเนาะก็คือเหมือนคนไข้อะอายุต่ำกว่า40อย่างเงี้ยค่ะแล้วค่าหัวใจเขาผิดปกติเกือบทุกซีรีส์อะ let's say สมมติว่ามี10ตัวเขาอาจจะผิดปกติไป8ตัวแล้วสมมติค่าปกติ500คนนี้แบบ2,000อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อ่าฮะ เออก็เยอะมากเลยนะเหมือนจะเป็นโรคหัวใจแล้ว
ถูกต้อง ใช่ คือเราก็โอเค ให้ปรับไลฟ์สไตล์ ให้วิตามินเพิ่ม ทำการรักษาต่างๆ เนาะทำไป2เดือน มาเจาะผลเลือดดีขึ้นอย่างมาก เมื่อกี้ผิดปกติ8ใน10ตอนนี้ผิดปกติแค่2ใน10อย่างเงี้ย
อืม
คือคนไข้ก็ happy ว่าเฮ้ย ฉันยังไม่ถึง40เลย แต่ค่าความเสี่ยงในโรคหัวใจฉันนะมันลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
จากการแค่ทำไม่กี่อย่างเอง และยังไม่เป็นโรคด้วยเนาะมันคือการที่เราลดความเสี่ยงอะมันทำให้โอกาสในการเป็นโรคมันน้อยลงเยอะมากอะถามว่าถ้าเป็นเราเราก็ happy ถูกไหมคือถามว่าเราอยากจะอยู่นานๆไหมเราอยากอยู่นานแต่อยู่นานต้องอยู่แบบสุขภาพดีด้วยคือ quality of life มันต้องได้
ใช่ อืม
ฉันจะต้องยังสามารถเที่ยวได้ทั่วโลก ยังต้องสามารถไปออกกำลังกายได้ ยังสามารถไปเดินเล่นโดยที่ไม่ต้องมา worry ว่าแบบฉันจะตายหรือยังอะไรแบบเนี้ย
ใช่ต้องใช้ชีวิตได้เนาะ
ใช่ใช่
แล้วคำว่า Infinity Clinic ที่คุณหมอเอามาตั้งชื่อเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคะ
Infinity Clinic เนี่ยมันมาจากแบบเหมือนคำว่านิรันดร์เนาะคือไม่มีวันสิ้นสุด
อือฮึ
คือแปลได้ว่าเป็นความสวยที่ไม่มีการสิ้นสุดในตอนแรกเพราะว่าเราเป็นคลินิกความงาม
ค่ะ
แล้วก็อยากให้คนไข้เข้ามาแล้วมีความพึงพอใจแบบไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
และเราก็จะดูแลคุณอย่างเต็มที่แบบไม่มีวันที่สิ้นสุดื
อ ม
ก็คือเป็นความที่แบบไม่มีความสิ้นสุดในแง่ของทั้งการบริการความงามแล้วก็สุขภาพ
อ่าพอมี wellness เข้ามา
ใช่เราก็จะเป็น
ก็ plus ไปเลย
ถูกต้อง Infinite Wellness ด้วยก็จะแปลเหมือนกันก็คือเป็นการดูแลสุขภาพองค์รวมเป็นการป้องกันแบบที่ไม่มีการสิ้นสุด
อืมเป็นชื่อที่ดีจริงๆเลยค่ะแล้วในมุมมองของคุณหมอปาล์มต่อ
ค่ะ
antiaging เนี่ยหมอเชื่อว่าความแก่ แก้ไขได้จริงไหมคะ
แน่นอนนะคะหมอเชื่อว่าความแก่เนี่ยทุกคนสามารถอายุเยอะขึ้นได้แต่ถามว่าเราต้องมีความเสื่อมที่จะเป็นโรคไหมไม่จำเป็นนะเราสามารถชะลอความเสื่อมได้นั่นหมายความว่าอายุในร่างกายเราอ่ะอาจจะไม่ต้องแก่เท่ากับอายุจริงก็ได้เราอายุ60ถามว่าสุขภาพของเราจำเป็นต้องเหมือน60ไหมไม่จำเป็นนะอายุ60เราอาจจะยังไปวิ่งกับหลานได้อยู่เลยถูกไหมเราไปตีแบดกับหลานเราได้เราอาจจะไปดูคอนเสิร์ตกับหลานเราได้สบายๆไม่จำเป็นจะต้องนอนติดเตียงไม่จำเป็นจะต้องฉันไม่อยากออกไปไหนฉันอยากอยู่บ้านอย่างเดียวไม่มีความจำเป็นเนาะดังนั้นอ่ะหมอเชื่อว่าความแก่สามารถชะลอได้แน่นอนไม่จำเป็นจะต้องเสื่อมไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรคถึงแม้ว่าร่างกายเราจะแก่ขึ้นอ่ะความเสื่อมมันมีตามวัยบางอย่าง
อือฮึ อืม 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 อืม
แต่มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นโรคหรือว่าแก่
อ่า อายุจะเป็นเพียงแค่ตัวเลข
ถูกต้องค่ะ
ร่างกายเราจะทำอะไรได้มากมายกว่าที่เราคิด
ถูกต้อง คือหมอว่าคุณภาพชีวิตอะสำคัญ ความหมายคือเราจะตัวเลขของอายุอะมันก็เป็นแค่ตัวเลขของอายุที่บอกว่าโอเคเรามีข้อระวังที่ต้องเพิ่มขึ้นนะ
อ่า
เช่นเราอาจจะไม่ได้วิ่งได้เหมือนเดิม เราอาจจะไม่ได้สามารถกระโดดได้เหมือนเดิม แต่ถามว่า quality of life อะคืออื่นๆอะการที่เราจะออกไปเดินเล่นออกไปทำกิจกรรมหรือดูอยู่ดูหลานลูกแก่
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันต้องสามารถทำได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องนอนติดเตียงค่ะเรา
ซึ่งศาสตร์นี้จะช่วยเราได้
ถูกต้องศาสตร์นี้ก็คือสามารถช่วยให้เราอะป้องกันการแก่ก่อนวัยได้
แล้วคุณหมอคิดว่าแนวทางการรักษาคนไข้ของแพทย์ในอนาคตจะเปลี่ยนไปในเวไหนคะ
หมอคิดว่ามันน่าจะเป็นในแนวที่ว่ามีการป้องกันมากกว่าการรักษา คืออย่างในปัจจุบันอะการป้องกันมันก็เริ่มมาแล้ว ไม่ใช่แค่ว่าคุณเป็นโรคคุณเป็นเบาหวานก็รักษาด้วยยาเบาหวานสิ
อืม
คุณเป็นความดันสูง คุณก็แก้ที่ยาความดันสูงสิ แต่มันจะต้องเป็น way ของการป้องกัน คืออะไร
อืม
พอเราตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆ เอ้ย ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์สิ เริ่มดูแลสุขภาพสิ เริ่มเพิ่มวิตามินสิ ตัวที่เราขาดที่เราสามารถลดอาการต่างๆได้ เพื่อไม่ให้มันกลายเป็นโรคนั้นๆ เพราะว่าเวลาเราเป็นโรคแล้วอ่ะ มันหมายถึงว่าความเสื่อมของเรามันเกิดเกิน 50%แล้ว
ค่ะ
ถามว่ามันจะ reverse กลับมายากมาก
ยาก
แต่ถ้าเราป้องกันนะคะ ความเสื่อมเราอาจจะเกิดแค่ 10% 20% โอกาสที่มันจะกลับไปเป็นศูนย์หรือว่า 5 มันง่ายกว่าเยอะเลย ถูกไหมดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องเป็นโรคค่ะ
อืม
เราสามารถที่จะป้องกันได้ หมอเชื่อแบบนั้น
อืม และแม่ฟ่อนฟังแล้วก็ชอบแนวทางนั้นค่ะเราไม่จำเป็นต้องเป็นโรคป้องกันก่อนรักษาดีกว่า
อืม ดังนั้นจริงๆการที่เราจะแบบเหมือนป้องกันก่อนรักษาได้ เราต้องรู้ status ค่าเลือดหรือว่าค่าสุขภาพในตัวเราก่อนเนาะ
อืม
ดังนั้นการตรวจสุขภาพก็สำคัญ คือหลายๆคนบางทีมองข้ามอะค่ะ บอกว่าแบบ
อืม
ไม่อยากรู้ พอรู้เราต้องแก้ แต่ถ้าเรารู้อะเราอาจจะป้องกันได้นะ ไม่ใช่ว่าเราต้องแก้นึกออกไหมไม่จำเป็นว่าเราต้องเป็นนะคะการที่รู้
อืม อืม
status ของตัวเองอะดีที่สุด
ต่อไปคำถามสุดท้ายค่ะ คำถามนี้หลายคนสงสัยว่าทำไมคุณหมอปาล์มถึงตั้งชื่อช่องว่าหมอปาล์มลูกไม่แก่แม่ไม่ตาย
ค่ะ มันมาจากว่าหมอปาล์มถ้าลูกยังไม่แก่ แม่จะไม่ตายนะ อ่ะความหมายคือมันก็จะผูกกับศาสตร์ antiaging คือศาสตร์ป้องกันนิดนึงคือเราเนี่ย
อือฮึ
มีลูกพอมีลูกปุ๊บความคิดเราก็เปลี่ยน
อือฮึ
เราอะอยากจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราอะมีสุขภาพที่แข็งแรงที่สุด และอยู่ได้นานที่สุดเพื่อที่จะดูลูกโต
ค่ะ
คือการที่เราจะแก่อย่างเดียวอะหมอว่ามันก็ไม่ make sense ถ้าเราจะต้องนอนติดเตียง หรือถ้าเราต้องมีโรคประจำตัวมากมาย หรือเราจะต้องกินยารักษาโรคแบบเยอะๆเราอยากจะมี quality of life ที่สามารถที่จะไปวิ่งเล่นกับลูกได้
อืม
อยู่เล่นกับหลานของเขาได้ ช่วยเลี้ยงหลานของเขาได้ คืออยู่จนเขาอ่ะมีอายุแก่ไปเลยแล้วเราถึงจะตายตาหลับ
อืม อืม
ดังนั้นในช่วงเวลาที่เราอยู่กับเขาเนี่ย เราอยากที่จะมีสุขภาพที่ดีที่สุด คือมันเป็น best version ของเราในทุกๆช่วงอายุ
ฟังแล้วเข้าใจเลยเพราะว่าแม่ฟ่อนก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีลูกพอมีลูกเนาะความรักชีวิตตัวเองรักสุขภาพตัวเองมันมามากขึ้น
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะเราเป็นห่วงลูก
ถูกต้อง
เราอยากอยู่กับลูกของเราให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ อันนี้ก็เลยเป็นที่มา
ถูกต้องค่ะ หลายคนไม่เข้าใจใช่ไหมคะ
หลายคนบอกว่าอะไรเนี่ยลูกไม่แก่แม่ไม่ตายงงกับชื่อนี้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นด้วยความเป็นแม่ด้วย แล้วก็เอามาผูกกับศาสตร์
ค่ะถูกต้อง
antiaging ใช่ไหมคะ และนี่นะคะก็ทำให้เราได้รู้จักกับผู้หญิงคนนี้หมอปาล์มลูกไม่แก่แม่ไม่ตาย ประทับใจแม่ฟ่อนมากเลย แล้วก็ฝากติดตามช่องของคุณหมอปาล์มด้วยนะคะ มีความรู้เกี่ยวกับความงาม antiaging แล้วก็การป้องกันการดูแลสุขภาพมากมายเลยค่ะ